ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาอีกแล้วครับ นี่ฮะ ขายของนะฮะ วันนี้มาขายเครื่อง Nintendo Switch Generation 2 ด้วยนะ Generation 2 กล่องแดงซะด้วย นะบวกกับ Ring Fit Adventure นี่แบตอึด ราคาต่ำสุดๆครับ สั่งซื้อตอนนี้แค่ 3,500 รับประกัน 1 ปีนะครับ จำกัดเพียง100 ชุดเท่านั้น <laughs> พอดีผมก็มีนะฮะ ตัวไอ้ Nintendo Switch นะครับ สิ่งที่สังเกตได้เลยนะครับ1นะฮะ ตัว Ring Fit เนี่ยนะครับ ตัว Ring Fit บวกเกมนะฮะ กล่องเนี้ยนะครับ มือ2ใหม่ๆเลยนะ ฮะ มือ2เลยนะ ผมเพิ่งซื้อมาด้วยมือ2นะฮะ ราคาที่ผมซื้อมา 2,500 บาทครับ ราคาซื้อใหม่เนี่ย 3,000 กว่าบาท 3,500 บาท 3,500 บาทมี นะฮะ แล้วเนี่ยมันมาขายพร้อมเครื่องด้วยนะครับ พร้อมเครื่อง Nintendo Switch นะ บ้าบอมากนะครับ ขายในราคา 3,500 คือเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยณตอนนี้มือ2ก็ขายอยู่ที่ 8,000 ครับ บวกกับ Ring Fit เนี่ยว่ากันเป็นหมื่น ถ้าซื้อใหม่อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ซื้อใหม่เนี่ยหมื่นกว่าบาท นะครับ นี่แล้วเอามาดูคอมเมนต์ดีกว่าครับ มาดูคอมเมนต์ดีกว่า นะฮะ ผมเจอคอมเมนต์เด็ดๆอยู่นะฮะ นี่ฮะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ฮามาก เห็นไหม บวกบวกบวกนี่ให้ดู นี่ อยู่ดาวนาเมกค่าส่งเท่าไหร่ <laughs> ส่งฟรีว่ะ <laughs> ดาวนาเมกส่งฟรีนะมึง ใครจะสั่งก็สั่งเฮีย นะครับเข้านี้รู้เลยถ้าคุณเจออะไรแบบนี้นะคุณลองถามอะไรแปลกๆถ้ามัน มาตอบแปลกๆนะ รับรองนะครับคือถ้ามันมาตอบนะรับรองว่า เชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราลองกดไปดูที่เว็บมันนะหน้าตาเหมือนกัน เชื่อไหมเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันอีกแล้ว น่าจะเป็นทรงนี้มีรูปมี อะไรอ่ะมีราคาแล้วก็มีรายละเอียดอยู่ข้างล่างเนี่ยนะฮะนี่ นะฮะ นี่เห็นไหมโอ้โห นะฮะเหมือนกันแหละเหมือนกันทุกเว็บเลยนะครับเนี่ย โอ้แต่อันนี้ไม่ลงทุนเลยนะไม่ปรุงไม่แปลรูปก็บีบ นะอ๋อนี่มีแปลไว้แหวนออกกำลังกาย <laughs> นะครับผมก็ซื้อมานะผมยังไม่ได้เล่นนะฮะให้แฟนเล่นอยู่นะครับ แพงมากนะฮะ Ring Fit เนี่ยนะครับแล้วก็จริงๆออกกำลังกายเหนื่อยมากเลยนะผมใช้อยู่นะฮะเหนื่อยจริง นะครับ นี่ฮะ 3,500 บาทนะ ฟอร์มมันจะเหมือนกันทุกเว็บนะครับ ติดต่อบริการลูกค้าถ้าเป็นอีเมลนั่นอีก ผมจะ ไม่รู้จะว่าไงนั่นอ๋อนี่อ๋อเปลี่ยนชื่อเมลไว้แต่ว่า Stone F G อะไรนี่เหมือนกันไว้ นะครับ นี่ฮะ อ๋อ เราเป็นห้างสรรพสินค้านะแกเป็นห้างสรรพสินค้าเหรอเจ้า ลีโอยูอะไรเนี่ย นะฮะ เราไปดูหน่อย ขายอะไรบ้างโอ้โหขายยันนี่เลยฮะ สว่าน <laughs> ขายสว่านเครื่องสูบน้ำ โอ้ยเนี่ยเพิ่งมาสร้างวันที่12 April นี่เอง นี่มี WTV ออนไลน์ด้วย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะครับเว็บเขา นะฮะหลอกแน่นอนชัวร์นะครับ ชัวร์ชัวร์ชัวร์หลอกแน่นอน เนี่ยกลับไปได้กลับไปที่หน้าที่กลับไปที่หน้าที่อะไรของมันวะ <laughs> นะครับหลอกแน่นอนครับคือคุณได้อะไรมาก็ไม่รู้แหละ นะครับ อะไรมาก็ไม่รู้แหละในราคา 3,500 บาทเนี่ยนะครับคือพวกนี้มันจะหลอกจากการที่แบบเฮ้ยส่งเก็บเงินปลายทางส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็เราก็บางทีเราไม่ได้อยู่บ้านเราจ่ายไป เรียบร้อยนะครับคือเราไม่ได้อยู่บ้านแฟนเราจ่ายให้พ่อแม่เราจ่ายไปอะไรเงี้ยนะครับ เรียบร้อย นะครับ แล้วคนมาส่งของบางคนนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าการเก็บเงินปลายทางเนี่ย ไอ้คนส่งของ หมายถึงคนที่เราซื้อมาคนขายของเนี่ยนะครับกับเราเนี่ยนะครับ เราเป็นคนซื้อผ่านไอ้คนนี้นะส่วนคนส่งของเขาไม่เกี่ยวด้วยนะครับ บางยี่ห้อเขาไม่ให้แกะนะครับบางคนเข้าใจว่าการเก็บเงินปลายทางคือเราได้ของก่อนแล้วค่อยจ่ายตังค์ นะครับไม่จริงนะครับบางคนได้ฮอน3เม็ดมาแล้วนะครับ หรือบางคนเนี้ยบางทีมันส่งคือคุณอย่าคิดว่าเอ้ยรอบนี้ฉันไม่โดนหลอก เพราะว่าฉันแกะได้มีบางคนนะฮะแกะออกมาแล้วของไม่ตรงก็คืนไปได้อะไรไม่มีปัญหาแต่บางเจ้าเขาไม่ให้แกะนะครับเพราะว่าแกะปุ๊บทางไอ้คนส่งเนี่ย เขาไม่รับผิดชอบนะ ก็คุณไปแกะของเขาก่อนส่งถึงลูกค้าใครจะไปรับผิดชอบให้อ่ะ ใช่ไหมครับ ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่บางเจ้าอย่าง DHL อะไรเงี้ยเขามีช่องทางของเขาอยู่ นะครับ การเก็บเงินปลายทางไม่ได้ปลอดภัยนะผมบอกไว้ก่อนแล้วการที่คุณใส่ชื่อเข้าไปในระบบของเขาเนี่ยนะครับอนาคตมันจะส่งของมาอีกครับ อนาคตมันจะส่งของอย่างอื่นมาอีกแล้วอาจจะเป็นของราคาถูกๆเช่นอาจจะส่งแหวนมาเงี้ยราคา คือแหวนมันเบาใช่ไหมมันส่งง่ายราคาถูก นะครับ ส่งแหวนมาบางทีเก็บเงิน200นะ เราไม่อยู่บ้านมีคนจ่ายให้พ่อแม่เราจ่ายไป200อ่ะทีนี้เราจะไปตามเรื่องเอาคงเอาคืนเลยก็ลำบากละ200บาทนะครับเราก็คงบางคนอาจจะขี้เกียจแล้วไม่ตามคิดดู200แล้วส่งออกไปเป็นพันๆคน นะครับ มันก็ได้เงินไม่รู้มันเท่าไหร่นะครับอย่าคิดว่าการใส่พวกนี้ไปจะไม่มีผลแล้วมันเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกนะครับ เนี่ยชื่อเบอร์โทรนะครับ รหัสไปรษณีย์อีเมล นะครับ บางทีมันจะรู้เลยนะครับว่าเราสมมุติที่ใครโดนแฮ็กบ่อยๆก็เนี่ยครับไปกรอกอะไรพวกนี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นไอเนี่ยหลอกชัวร์นะครับ 3,500 เนี่ย Ring Fit ซื้อได้ครับของใหม่แต่ไม่ได้ตัวเกมครับ ตัวเกมเนี่ย10,000 กว่าบาทนะครับบวก Ring Fit อีกก็นั่นน่ะ 15,000 นะครับไม่มีทางนะครับฟันธง ได้อาจจะได้แหวนมาแหวนปลอมด้วยไม่มีเกมนะฮะตัวเกมอาจจะได้เกมอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ ฟันธงฮะโดนหลอกแน่นอนนะครับไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ อย่าลืมนะฮะดูแล้วก็แชร์บอกต่อให้คนอื่นรู้ด้วยนะครับ คือ อะไรอ่ะ เนี่ย อันนี้ตัวลิงอันนี้นะฮะ คืออย่าลืมนะฮะว่าการเผยแพร่สิ่งดีๆเนี่ยนะครับ มันจะช่วยคนอื่นไม่ให้ถูกหลอกนะครับบางคนไม่มีตังค์นะ แต่ว่าเขาอยากได้อย่างเงี้ยเขาก็โดนหลอกแล้วเสียตังค์โอ้เสียดายนะฮะน่าสงสารนะฮะช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกคนอื่นว่าไอ้เว็บลักษณะแบบเนี้ยผมสังเกตไปย้อนดูคลิปหลังๆได้เลยนะฮะ เว็บพวกเนี้ยเหมือนกันหมดหน้าตาคล้ายกันหมดอย่าไปหลงเชื่อครับไม่มีทางเป็นจริงได้ นะครับ พวกเนี้ยซื้อใน Lazada ซื้อในร้านขายเกมเอาดีกว่าครับ นะฮะมือสองยังไม่ได้เลยราคานี้ผมบอกตรงๆนะครับโอเคนะฮะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกให้โลกรู้นะฮะว่ามีช่องที่มาเผยแพร่ นะฮะสิ่งเหล่านี้อยู่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ